ปากซีดดีเนาะ ใช่วันนี้เจมิ่ง ลืมเอาชุดมา
วัดท่าหลวง
บ้านใครมีชุดสีแดงอีกบ้างอะ
อ้าววัดใหญ่ของ
ขอยืมหน่อยได้ไหม เอามาให้ขวัญหน่อยได้ไหม
โหถ้าเป็น
วัดหลวงพ่อแพร
เออคอยดูวัดท่าหลวงนะ
หาชุดใหม่เจมิ่งใส่หน่อยจ้ะ
30% ต้องลิเกมาดู
เหรอ
โอ้เป็นแผ่นดินลิเกเลย
แต่วันนี้ต้องใส่ชุดอื่นก่อน พี่
เหรอ
อำเภอนั้นน่ะ
ขวัญ
อำเภอเมืองกับอำเภอสะพานหิน
คิดถึงหนูไหมพี่ขวัญ
แต่งานมี 9 วัน
ขวัญกับขวัญ
10 วันเลยนะมีลิเกทุกวันเลยลิเกวันละคณะ
คนชื่อขวัญสวยทุกคนน่ารักทุกคน I love you
วันนี้ตรงเพิ่งพูดวัดสะพานสูงวันนี้โทรผ่านงาน
โอ้ยอย่างนี้เยอะ
โอ้
30 ธันวามีงาน 9 วัน 9
ยคิดถึงก็เข้ามาคุยกับน้องบ้างเนอะพี่ขวัญเนอะ
แต่ว่า7 8 9
จะเป็นกำลังใจให้ไม่เป็นกำลังใจให้ให้รางวัลหรือไม่ให้รางวัลก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ
ถ้าเราไปเนี่ย
51,000เป็น50,000 52,000เป็น200,00053,000เป็น150,000 504,000เป็น200,000 550,000เป็น250,000 560,000เป็น300,000 ท่องยากนะแกเก่งนะเจมิ่งเนี่ย
เห็นไหมเขาก็
ขอให้หลวงพ่อประกาศตัวมา
ใช่ คนชื่อขวัญน่ารักน้องฝัน ฝันของพี่ฝัน
เขาก็เลงเราเห็นไหม เขาต้องเลงเรา
ขอบคุณพี่คนึงนิดด้วยนะคะหนึ่งแดง ขอบคุณค่ะพี่สมพงษ์ ใช่เพิ่มทีละ50,000แต่ว่า ห้องยากนะแม่ดีค่ะ แม่ดิ เป็นกี่ใบแล้วจับ ล่าสุดที่หนึ่ง35แดง เป็น3 35หรือ36 35ไม่ได้ ไง อีก5แดง ขอคนสวยใจดี เป็นนางฟ้าให้น้องหน่อย5หรือ6หึ
งานตั้ง9 วัน
นุ่นยังไม่ถึงค่ะ
วันอื่นเรา
วันนี้อยู่อยุธยา
วันอื่นเขาหาลิเกลงแต่เราก็ติดทุกวันเลย
ไม่ใช่ดี
อ๋อพี่คนึงนิดหนึ่งหนึ่งแดง
เดือนธันวาเนี่ยติดตั้งแต่10 ว่ายัน30เลยนะ
ถึงแล้ว
อ๋อนับแล้ว
ติดแล้ว
นะ
ก็เท่ากับว่าขาดอีก15แดง
พานี้จะเต็มเดือนแล้ว
โอ้ยขอบคุณนะคะพี่
แสดงว่ากุมภามีงานเว้ย
นานไหนเหรอนานิน
มิถุนากรกฎา
นาริน
ว่า
ธันวานะ
นานินวะล่ะพี่นาริน35อีก15 แดง
เราจะเต็มปีเลยมันจะไหวแล้ว
ช่วยรักหนูหน่อย
ปีไหนมีแต่มื้อเดียว
พี่นาริน
ร้าน
<laughs> ต้องสะกดดีๆกันนะ คืนนี้เจมี่ก็ไปส่องใบแดงนะคะวันไหนไม่รู้จะไฟบารมีโอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ขวัญด้วยนะคะ
พยายามนี่นะ สาระ
คณะศพครับพี่
2 ทุ่มเหรอคะแม่ ตัดนานแล้วนะ รีดผมไงมันก็เลยดูทรง 7อีก3แดงได้4เท่า อีก3แดง จากใจเด็กม.2โอ้ขอบคุณนะคะ น้อง อุ๋มอิ่ม
ฮัลโหล ฮัลโหล ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ็มเอ็ม
เล่นวัดเปรมประชาบางปะอินค่ะ
ขอบคุณนะคะ อ๋อน้องช่วยดันให้ถึง5เท่าได้ไหม
ไม่มีค่ะฟรีค่ะ
ขาดอีก13ใบแดงเอง โอ้ยังเลยค่ะพี่หลง หนูก็ไม่รู้ป้อมันว่างวันไหนบ้างอ่ะ ปั่นก็มางานตลอดด้วย
ต้องสามัคคีกับร่างกายมากเลย ถ้าร่างกายไม่สามัคคีมันเต้นไม่ได้
วันนี้ดำดงค่ะพี่เอก สวัสดีพี่เรืองด้วยนะคะ
นะได้แล้ว
ดำดง บ้านใครมีชุดสีแดงบ้างคะ พอดีเจลืมเอาชุดมาจ้ะ <laughs> โอ้ บอกฝากบอกแม่ไหม
มา
ถ้าแม่เชียร์ลูกสะใภ้ใหญ่จะให้3ใบเท่า
เอามาก้อนเลยเอามาก้อนเลย
<laughs> พี่ขวัญ
เอามาก้อนเลยแล้วคืนนี้เชียร์นะเวทีพูดนะเวทีเลยเอามา
ขวัญอย่าเล่นกับระบบแม่นะ
มาเลย พูดหน้าเวทีเลยไปพูดให้โล่งไปเลย
<laughs>
อันนี้ ไม่เป็นไรเยอะมาได้นะเยอะมาอีก
ใช่วันนี้เจมิ่ง อ๋อ
แม่อ้างเยอะแยะเลย
ต้องเป็นไอ้หนักใช่ไหม โอ้กรุงเทพมีค่ะมีดูอยู่ในตลาด ใช่กลัวอ่านผิดไง
สู้ความเพิ่มมา
พอน้องเขียนว่าอ่านผิดกูตบ ก็เลยโอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่โย ใช่ไหมพี่โยกิติยา พี่โย ฉุปะ มาค่ะพี่ดอกไม้ โอ้โอเคเก่งไหม <laughs> พี่ขวัญนี่นะ ใช่วันนั้นก็ร้องไป แม่คะไล่มาให้หนูแน่ ไอ้ดำมันแย่มันจำหนูก็บ่ได้ โอ้ค่ะ นามสกุลรัศมี ใช่เหรอคะ เผาล้วนงามไม่หรอ ปออ๋อค่ะพี่หลง อะไรคะ พี่เบ ขอบคุณขนมป้าข้างบ้านพี่เจด้วยนะคะ เขากลัวขวัญไม่อ้วนใช่ไหม เออไม่แน่ใจเลยค่ะ โนพี่ขวัญ อะไรขยะพี่ อ๋อป้าไปรับชายหาด คนช่วยดันหน่อยนะอีก3แดง อืมขอบคุณนะคะ พี่โย สวยกับเซ็กซี่นี่ ไม่ได้เลยอ่ะพี่ สภาพไม่ได้เลยอ่ะ ขอบคุณพี่จ๋านะคะสวัสดีพี่กิ่งการด้วย สวยไม่แน่ใจแล้วก็ เซ็กซี่นี่โอ้โห ยากเลยนะคะ ช่วยดันหน่อยนะอีก13ใบ สวัสดีพี่โมนาค่ะ ใกล้ใกล้เวลาที่ต้องแต่งหน้าแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ขวัญ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะแต่งหน้าอะไรไม่ได้นะ แต่แม่หักตังค์ ครูเป็นสีไหมหรือตุ๊ดจีน โอ้พี่หนิงชุดเป็นสีต้องเป็นชุดคุณครูป่ะคะ ขวัญไม่มีอะดิชุดคุณครูอะ